สวัสดีครับสำหรับในวิดีโอนี้นะครับจะมาแนะนำการติดตั้งอัปเดตของโปรแกรม PXPOS นะครับด้วยโปรแกรมอัปเดตอัตโนมัตินะครับเมื่อท่านติดตั้งโปรแกรมแล้วนะครับให้สังเกตที่หน้าจอนะครับจะมีโปรแกรมขึ้นอยู่จำนวน สี่ โปรแกรมด้วยกัน โปรแกรมที่หนึ่งนะครับ Database Setup หมายถึงตัวที่ใช้ในการตั้งค่าฐานข้อมูลของโปรแกรมนะครับ ตัวต่อมานะครับ จะเป็นคู่มือการใช้งานของโปรแกรมนะครับ ลำดับต่อมาจะเป็นโปรแกรมขายหน้าร้านนะครับก็คือ PXPOS แล้วก็อันสุดท้ายนะครับจะเป็นโปรแกรมช่วยอัปเดตโปรแกรมขายหน้าร้านนะครับ วิธีการอัปเดตนะครับให้เราเข้าไปที่ไอคอนสีเขียวนะครับ จากนั้นจะปรากฏหน้าต่างดังภาพให้คลิกที่ปุ่มตรวจสอบการอัปเดตครับ ระบบจะทำการดึงอัปเดตอัตโนมัติสำหรับในเวอร์ชันปัจจุบันนะครับจะเป็นเวอร์ชันอัปเดตล่าสุดอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งจุดเก้าจุดสี่ นะครับ อัปเดตวันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม หกสิบสี่ เวลา สิบโมงแปดนาทีนะครับ ให้ท่านทำการคลิกที่ปุ่มอัปเดตครับ รอสักครู่ระบบจะทำการดาวน์โหลดไฟล์อัปเดตมาไว้ที่เครื่อง จากนั้นนะครับจะปรากฏหน้าต่างให้เลือกที่เก็บโปรแกรมนะครับ ซึ่งในที่นี้คือค่า default ก็คือค่าปกติคืออยู่ที่ c colon slash program file วงเล็บ เอ็กซ์ แปดหก แล้วก็ Atomsoft แล้วก็โฟลเดอร์ชื่อว่า PXPOS นะครับ ให้เราคลิกที่ไอคอน pxpos dot exe จากนั้นให้คลิก Open นะครับ ระบบจะทำการ extract ไฟล์ หรือแตกไฟล์แล้วก็คัดลอกไฟล์โปรแกรมล่าสุดนะครับ เข้าไปทับให้โดยอัตโนมัตินะครับ สำหรับในบางเครื่องอาจจะต้องทำการรันตัวอัปเดตเนี่ยในฐานะของ Administrator หรือว่าผู้ดูแลระบบนะครับ ตอนนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยสำหรับขั้นตอนการอัปเดตโปรแกรมแล้วครับ เรามาเข้าดูโปรแกรมว่าเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดหนึ่งจุดเก้าจุดสี่ หรือยังครับ สังเกตด้านล่างขวานะครับจะมีหมายเลขเวอร์ชันขึ้นนะครับ